The best job.
หรือไปเล่นแบบสายอีกเท่าชนะเหมือนแบบหยิบ quest ที่คิดว่าจะชนะมา พวกแต้มโลพวกอะไรเออแก้พี่ พี่โลไม่ได้เพราะ quest อันแรกมันคือขึ้นเลเวลเจอ Encounter Baron ยัง
ยังไม่เจอครับ เฮ้ยนี่ไงตอนนี้แหละผมอีกข้อละ
อุ้ย <laughs> พี่ได้ GP ว่ะโดนละ GP สเลล้วนป่ะทุกคนว่าไงสเลล้วนแล้ว Bilgewater น้อยๆแล้วไม่ใส่ดูดเลือดผมเองฟอร์ทั้งวันนะวันเนี้ย
พี่พี่ส่ง ตอนนั้นมันให้ให้ผมเลยดิเทียหน้าไอ้เฮียบาทเดียวขอร้อง
ไม่มี ส่ง เจ โฟ มาพี่จะมาขาย
ไอเจโฟไม่มี
เฮ้ยอย่างนี้แล้วอย่างนี้ผมว่าเล่น double up ทำ quest ไซรัสง่ายนะส่ง เจ โฟ ต้นเกมกูก็ขายปลดล็อกก่อน
<laughs>
อุ้ยอยากเล่น GP เอ้ยผมว่า GP คีร้อยป่ะ Hot ไอ อี
仲間にせんにじゅうご。
อาเสียงอย่างคุ้นแน่นอนว่าไข่กุมมิ่งเข้าช่อง Nakama แล้วนะใครที่มีปัญหาเรื่องเล็มขนน้องชายแน่นอนว่าไข่กุมมิ่งคือโนหนึ่งไม่คันไม่บาดใช้แล้วสบายแถมใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายอีกอย่างกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับหรือหากอยากสบายมากกว่านั้นอย่าลืมไข่คลีนเซอร์ที่ล้างน้องชายลดการสะสมของแบคทีเรียแถมผ่านการรับรองจากแพทย์ผิวหนังอีกด้วยนอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ทั้งไข่กุมมิ่งและไข่คลีนเซอร์มีโปรโมชั่นดีๆทุกเดือนนะสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description เลยระวังของปลอมก็ด้วยล่ะของแท้ผมปักหมุดไว้ให้แล้ว ว่าแต่ GP มันคิอยู่แล้วนี่เพราะว่าจริงแค่ใส่ Vanquisher GP ก็คิแล้วเนี่ย skill Vanquisher สามารถ critical ได้
เซฟนี้เขาทำไมน่าสนใจจังอะ
อะไรนะ
เซฟนี้เขาน่าสนใจจัง
อ๋อพี่ชอบหยิบ ห้าดิ
อ๋อนี่หว่า
เดี๋ยวนะผมต้องผมต้องยอมปลด ไอ้เหี้ยเกฟก่อนรอบหนึ่งปะเนี่ยไม่เอากูไม่เล่นเกฟ เปลืองภูถ้าคือจะปลดเกฟคือผมต้องใส่เทมสองชิ้น ที เอฟ อะก็คือฮอตกับ Giant Belt อะ
พี่ผมปลดบานแล้วพี่ผมโลหาเฮียได้ไม่เจอสักตัวเลย
<laughs> พี่มีตัวหนึ่ง
เฮ้ยเจอแล้วเว้ย
เฮียนี่ฟอร์ดก็กู quest อะไร
ภายในสิบรอบ
อ่ะทำไมมันอ๋อแต่นี้มันพ่ายแพ้อ๋อนี่เป็นพ่ายแพ้ติดต่อเนี่ยเฮียนี่ง่ายชิบหาย
ใช่
ได้ห้าร้อยห้าสิบเนี่ย quest อย่างง่ายห้าร้อยแพ้สิบรอบเพราะสิบรอบยังไงก็ทำได้อยู่แล้ว เอ เอฟ เค ยังทำได้เลยสักสิบรอบยังไงก็ไม่ตาย
เดี๋ยวผมมาแล้วกัน
พูดตรงนี้เลยคนดู เอ เอฟ เค ยังไงก็ไม่ตายมีอย่างเดียวที่โดนขวางก็คือมีคนกดยอมแค่นั้นแหละ
เฮียแล้วในโกดสองดาวกูไม่ซื้อ
<laughs> ซื้อรอบหน้าไง
เออซื้อรอบหน้าก็ได้นี่หว่าเฮ้ยทำไมบอร์ดพี่ชายกระจอกจัง
quest แม่งง่ายชิบหายเฮียแพ้สิบรอบควาย
แล้วผมเก็บตังค์หกสิบได้ไง
โลจี พี
มอกเป็นอะไรไฟเตอร์เหรอ
ใช่แบบเดินเดียวก็เก่งแล้วมั้งตัวมันไม่โดนซีซีอะส่วน quest เราอะไรก็ไม่รู้ครับไอ้เฮียสองร้อยสองร้อยเก้าสิบ
<laughs>
สองร้อยสองร้อยหนึ่งร้อยกูยังไม่ฉุนเลยกูฉุนตรงสองร้อยสองร้อยเก้าสิบนั่นแหละ
เก้าสิบมาทำไม
ไอ้สัตว์เราไม่หยิบเลยพี่ไม่หยิบเลยนะเก้าสิบอันนั้นนะเกมส้นตีนเฮีย
Evo and Overcome ผมได้ในกฎของเราผมก็ยืนขา
Slayer หนึ่งหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวนะ Slayer หนึ่ง Slayer สี่ได้อยู่แล้วใช่ไหมไม่ต้องปลดทินเม Bilgewater ผมอยากเล่นห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคือไป Fortune หรือว่า Fizz ก็ได้ไม่เล่นเทปไม่ไม่เล่นเกมนะต่อให้เกมมันคู่กับมี Fortune ก็ช่างแม่งขี้เกียจปลดแม่งขอฟาร์มสบายบอลหน่อยครับ ตอนนี้หยิบดุบ หยิบดุบอีกผมหยิบดุบอีก
เนี่ยผมอีกเข้าห้าวะ
Silver Silver Serpent กูหยิบแต่ดุบอะใครเล่น
ทำสามดาวนี่หว่า
เอ้าก็จะเล่น GP ไง
จริงเออ
ใครเล่นยังไอ้ Bilgewater
เล่นแล้วแต่ผมเล่น Bilgewater เจ็ด
พี่ว่าเดี๋ยว double up แม่งเล่นไอ้นี่ไม่ได้เหมือนเดิมอีกเท่าแบบสมมติอันนี้แพ้สิบรอบอันนี้ได้ห้าร้อยห้าสิบใช่ปะ
ผมที่จะทำเกมคอจู
double up ให้เท่าไหร่สองร้อยห้าสิบ ดูทรงแล้วกูรู้เลยสัตว์ double up
อ่า
ชอบยิงกวนส้นตีนอยู่
เฮ้ยผมเขาอยู่วิดีโออะ
เมื่อกี้เน็กโนเวลอะไรหาเคลียร์หน้า
เปียนาเวลเวลสามเวลสาม
รอบหน้าทำบ้างเดี๋ยวถ้าเกิดได้ถ้าเกิดได้มิลิโอโลแม่งเลยเฮียสัตว์ฟอร์ดแล้วถ้าไม่ได้
มันตัวหนึ่งบาทอะ
quest นะ
ผมได้มิโลกับนิโกะมาไง
กดยอม
ตามหมดกดยอมไป
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่า roll หมดเราไม่ได้ quest เนี้ยไอ้เฮียกดยอมแม่งเลยไม่เล่น
ก็ใช่ไงก็ตังหมดอีกอะหมดทุกอย่างอะ
แพ้ชนะวัดกันแค่สองหนึ่งอ่ะ
เออ
<laughs> เกมขยะไอ้สัตว์
เฟสได้ออกก็ชนะเลยเจอกันด่านสี่เนี่ยจบๆอะ
เกมขยะทำไมลงยาโซพี่ไม่ได้ไอ้นั่นนะชื่ออะไรวะ
เอ็ดหลอด
ไม่ใช่เมนทัวเมนทอร์
ที่ลงตัวซ้ำปะที่ลงอะไรปะทูเดียได้ปะ
<laughs> กูเดียไม่มีควาย
มีเต็มไปหลอดเนี่ย
กูเดียไม่มี
เอ้าพี่ลงไรเหรอถ้างั้นอ่ะ โทมันสองอ่ะ
<laughs> ยังไม่ปลดล็อกเลยไรไร
โอเคโอเค
ลุยเน็กหล่อนปะให้ยังครับสามสิบห้า
แล้วปลดคูโปโกยัง
โอ้โหยังไม่ปลด <laughs> อุ๊ย GP สองดาวไปเลย
จากวัดโปรสองดาวค่ะ
ซื้ออีกครับดุบ แล้วผมก็ ดี โฟ สองดาวเอ้ยชื่ออะไรนะ GP สองดาวเทคนิคใหม่วะเทคนิคซื้อดุบว่าไง
ไม่อยากอยาก ปกติเขาอะไรอย่างนั้นปะ
อะไรต่อไปผมต้องซื้อใครเนี่ยซื้อเนาเลย
ซื้อตัวละครสามบาทก่อนมันจะหาซื้ออันที่ดีได้
บนถังใส่มันปะคืม
เหลือเจ็ดสิบแล้วพี่
ปะคืม ขายเจโฟละหนึ่งตัว
ผมผมขายสามผมขายสามสองดาวไปแล้ว
ขายสามตัวนับปะ
นั่นดิยังไม่บอกอะ
มีร้านค้าส่วนตัวแบบใหม่เป็นของ Bilgewater นะครับ Silver Serpent เอ่อผมน่าจะต้องซื้อเนานะอันเนี้ย ที เอฟ ผมไม่เล่นนะหรือว่าเราก็เอา stat ตอนนี้อยาก roll แล้วอะเอา stat แล้วกัน เฮียไม่มีให้กู roll อีก จะ roll อะ ฮะทำไมไม่มีให้ roll อะ มันต้องซื้อกี่อันนะเมื่อกี้ซื้อไปสองอันแล้วไม่มีให้ roll เหรอ
สุ่มครับสุ่ม
เกมขยะอีกแล้วไอ้เหี้ย ไม่ถึงหลังแผ่นป้ายนะว่าเราจะเจออันต่อไปหรือว่าเราจะเจอตัวหรือว่าจะเจอลูกแก้วสุ่มนะ
ใช่ครับ
สุ่มจริงปะเนี่ยเอาดีๆ
สุ่มจริง
ใช่เหรอใครบอก
ผมเรียนได้เลยมาแล้วผมผมแชร์จอยเพื่อนด้วยเพื่อนเพื่อนผมก็บอกว่าไม่ได้อย่างนี้
ไอ้สุ่มนี่คือเหี้ยมากเลยนะผมพูดเลย Riot มากเลยนะไอ้เกม TFT มากเลยนะอันเนี้ยแบบ
เพราะว่าของผมแบบซื้อไอ้ไอ้ฝั่งซ้ายพี่อะผมซื้อแล้วผมได้สุ่มเลย
เข้าเข้าถึงแก่นแท้ของ TFT อ่ะ เกมดวง แก่นแท้ TFT ไอ้สัสเอ่อผมต้องการ ไอ อี อ่ะต้องเก็บหมัดไว้ มันทำร้านมาสวยนะก็จริง ดูตั้งใจทำดิเป็นรูปเรือเลยที่ Bilgewater
ปรับตัวละครไม่ได้เลยครับ
นอกจากมาวัดกันฮิตใครสามดาวก่อนมานั่งวัดว่ากูซื้อแผ่นป้ายเนี่ย แล้วหลังป้ายกูจะได้สุ่มไหมเงี้ยเหรอท้อว่ะไอเน็กพี่ท้อฮัลโหล
ผมฆ่าตัวอะไรไม่ได้เลยสักตัว
มันจะขังทำเหี้ยอะไรมันก็ยืนเช็คเดี๋ยวว่าใครทำอะไรแปลกๆอ๋อ
ไม่ได้ขังแล้วฮัลโหล
วินเอาไม่เอาจะเล่นรีโลได้รับแพ็กเกจที่ประกอบไปด้วยแชมเปี้ยนห้าทองหนึ่งตัวแชมเปี้ยนละครแล้วพอกูเล่นรีโลนี่หัดมาจังเลยนะ luxury subscription
เนี่ยอันนี้ผมต้องแคปว่ะสัตว์ผมปัญญาอ่อนมากเลย
นี่
ทีมโกแม่งสามอันเลย
ใครติดครบสามอัน
เดี๋ยวผมส่งมาให้ดูในหมู่บ้าน
<laughs> เอ่ออันนี้เนาะ หลังแผ่นป้ายซื้ออะไรได้มั่งเนี่ย อีลาวสองดาวแล้วไม่ซื้ออ่ะ คือผมกะซื้อเพื่อให้มันเป็นแผ่นป้ายสุ่มไอ้แผ่นป้ายไอ้นั่นน่ะแผ่นป้ายสุ่มอะเลือกแผ่นป้ายไหนดีครับพูดแบบทีวีโชว์ถ้า GP ใส่หมวกฟางหัวเรือจะเป็นหัวสิงโตไหมไม่เป็นครับแต่ว่ามันจะร้องว่ากีดิมูกีดิมูนี่ร้องงี้เลย
ผมว่าไงส่งไปละ
อากาเนกาคือเนครับอากาชิโมโนซือเนคือลือคือตื้อมือตื้อ ว่างปิก <laughs> เฮียอะไร
ผมเลือกอะไรได้บ้างอะ
สายสุดคืออะไรอ่ะติปโกบสองชิ้นแล้วก็ได้อีกใช่ไหมแล้วก็ตีโกบแสงแล้วก็ลัคกี้โกบเฮียอะไร
เออ ไม่เลยมีแต่ติ๊บโกบอะ
ยาอ่อนพี่มี GP ดี บี แสง
เดดบาย
เดย์ไลท์อะไรเดย์ ลงสเลซี่เยอร์ไปครับคือเหมือนผมต้องซื้อเนานะเนี่ยเพื่อให้มันเป็นแผ่นป้ายเนี่ยผมซื้อ stat รัวๆแล้วมันไม่ยอมปรับสักทีวะซื้อเนารอซื้อเนาก็ได้ถ้าเราไม่ซื้อตัวละครแต่เราซื้อยาคูนาเรรู้แทนได้ไหมครับเบนเน็กตอบดิ
ที่ หลักแบบ ยูโอชิตาโงคุโอซึเรเต ซึซึเม
<laughs> ก็ลองไปชั่งใจเอาดูนะทุกคนว่าซื้อได้หรือเปล่าเอ็นเอ็นนี่ได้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 อ่ายัง
ต้องมีใหม่ละ You are my special แต่แต่แต่ได้ดูไหมพี่เบกอะ
อะไรนะ
เทพลีลาให้ดูไหม
คืออะไร
คลิปล่าสุดของเขาอะเทพลีลาที่ถ่ายเพลงอนิเมะอะ
ไม่ได้ดูอะไรเองเลยไหม
ดูแม่งโคตรปัญญาอ่อนเลย
หมวก GP ได้มาจากคนพิการปะครับคืออะไรกันยังไม่ห้ามเลยของ GP หรือว่าใส่สองฮอตไปเลยวะถ้าใส่สองฮอตผมก็ไม่ต้องซื้อไอเทม Bilgewater ป่ะ อุ้ยหลิว
ทำไมอีเข้าแปลงสายไม่ได้วะ
<laughs> มันรู้ไงไอสัตว์เดฟมันรู้ไง เดฟมันรู้ไง
เดี๋ยวผมกอดตาเดี๋ยวตายไปด้วยกัน
ฮ่าฮ่ามีฟอร์จูนแล้วผมซื้อเนาผมเปิดบิวห้าได้ถ้าเปิดบิวห้าได้ผมลงบิวห้าก่อนนะเพราะว่าต่อเธอเราได้เซอร์เพนเยอะกว่าจากสิบแปดได้สามสิบ
สิบสองรอบสิบวะ
ซื้อได้ยังเนาได้ละ อ่าแผ่นป้ายสุ่มกูมาสักที โอเคมี GP ให้ซื้อถ้างั้นต้องลง อย่างนี้ผมต้องลงบิววอลห้าเตอร์ไปก่อนอันนี้ประกบอันนี้เพื่อให้ GP ไม่โดนถ้างั้น GP ต้องจบ ฮอตหรอผมว่าเหมือน GP ต้องจบฮอตนะแล้วน้ำตานี้โชจินได้เพราะถ้าผมรอ ไอ อี อ่ะเอ่อมิดฟอร์จูนจะกลายเป็นบูบัฟหรือว่ามิดฟอร์จูนบูบัฟว่าไง
ไปดิ
ก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเว็บบุ๊กครับถ้าผมไม่ได้ อี จริง
มานามันแค่สี่สิบเองปะ
มานามิฟจูนสามสิบเอง
ใช่มานาเท่าไหร่
ถ้าผมไม่ได้ E จริงๆเดี๋ยวผมบูบัฟเฮ้ยถ้าผมได้
ไปดูบัฟ
E ผมจะบูบัฟมิดฟอร์จูน พี่จะแบบ อาคือเดโมอยู่ในโมอ่ะอากาเดกาคือเนอะ
เหี้ยเฉามาแล้ว
อากา
พี่โดมละ
อากาซิโมโต
เทิร์นหน้าได้เวลา
อยู่ในโมอ่ะ
บล็อกลงสนาม
โดนกดยอมไปไส้ควาย เดี๋ยวพี่พิมพ์ปะกดยอมเลยครับ
โอ้เหี้ยเทิร์นนี้ มันอ่านไทยไม่ออกหรอก
<laughs>
นี่ผมขึ้นเวลมาทำไมอ่ะ
ก็ได้บล็อกตั้งแต่สามเจ็ดปะ
ใช่ครับ
เนี่ยที่มัน
นี่ขี้โกง
quest ที่นี่ง่ายเกินไอสัตว์ยาอ่อน
เนี่ยการันตีได้ว่าขาแม่งเลย
เด็กอนุบาลยังทำได้เลย quest เนี้ย ไอทำไมอ่ะ <laughs> ผมมึงเหรอ
ภูมิแพ้ภูมิแพ้
ผมเองพี่ที่เป็นเด็กอนุบาลคนนั้น ไอ้ยี่ quest เรื่องโคตรง่ายเลยแพ้แพ้สิบตารวดเนี่ย
เคยใจมาเลยเมื่อกี้อ่ะ
ยาอ่อนไอสัตว์
เดี๋ยวมันก็ nerf แป้งมาผมว่าเดี๋ยวมันก็คง nerf แป้งเป็นสี่ร้อยสี่สิบแหละ
ไม่ nerf หรอก ไป nerf เปอร์เซ็นต์การออก quest อันนี้แทนง่ายกว่า เข้าเข้าใจความหมายปะ
เรียบร้อยห้าร้อยห้าสิบ
อะไรนะ
แล้วก็แคนเอาเลยปะ
แค่เอาเลยเออเนี่ยอย่างเงี้ยพี่อยากรู้ว่าเดี๋ยวนะเน็กได้บล็อกแล้วใช่ไหมแล้วเน็กก็กด cash out ก็คือเน็กได้รางวัลด้วยได้บล็อกด้วยเหรอ
ใช่ใช่ปะ
เนี่ย
ต้องใช่ดิ
กดกดขวาสุดได้ไหมกดได้ไหม ก็คือได้รางวัลโอ้โหเฮียโคตรโกงเลยสัตว์ก็คือได้ทั้งบล็อกได้ทั้งรางวัลไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ผมยังใช้คำเดิมว่าแม่งปัญญาอ่อนไอ้ที่เด็ก ทำสร้างสร้างให้เด็กปสองเล่นเลยสัตว์
ผมปอฉอกพี่ปอไหน
ปสามครับอะไร
<laughs>
อืมไม่ได้ ไอ อี อ่ะแต่เหมือนได้จูกาเลตแทนว่ะจูกาเลตก็ได้ครับ คีผิดสายไป
อะไรคือ quest จบรอบเดบิวสู่ทองเป็นสามรอบคือไม่ให้กูมีตังค์อะไรเงี้ย
ก็ เลือก quest อื่นหรือไม่ก็ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นเทรดมาแล้วไง เอ่อฟิสเหรอฟิสแทน ที เอฟ แล้วเดี๋ยวนะผมซื้อ GP เซนนารอลงได้ ถ้างั้นสเลไม่เล่นสเลเยอะละเพราะผมดันได้เซนนามา อุ้ยแวนคิว
นี่ตัวละครไปแล้วอ่อนหายรอบ
แวนคิวลงรอบหน้าได้นะครับ GP หกละอีกสองอีกสองระดุบเนาต้องซื้อไหมเนี่ยไอ้สัตว์ช้าเลยปะได้บล็อกมา
ชนะเลย
ฮะ <laughs> อะไร ง่ายเลยขนาดนั้น
ตัวละครไปแล้วอ่อนมากพี่
damage เท่าไหร่
อ่า สี่พันเก้า
เท่าไหร่นะ
แต่แต่แรงสุดในทีมนะสี่พันเก้า
สี่พันเอาแต่ว่าแรงสุดก็คือเหมือนแบบ
สี่พัน
เบิร์ดตายหมดเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่
วันดูไฟกูได้เซนนามาซ้ำ GP เดี๋ยวนะร้านค้าไม่มี GP แล้วใช่ไหมครับ ขาด GP หนึ่งอะ แค่ต้องฮิตได้แล้ว โอ้ยมึงเอากี่บาทอ่ะเออ ได้แล้วได้แล้วมิดฟอร์จูนมีบูบัฟบูบัฟกุนซูเหรอ <laughs> บูบัฟคาเคนปะ แล้วเดี๋ยวตังอันนี้ซื้อมิดฟอร์จูนสองดาวได้
เนี่ยผมเพิ่งเห็นมานายอันนี้เยอะจังวะ
เอ่อลองอ่าน skill มันดีๆ ไม่ดูคลิป Nakama ไง
ฮะ เรียนเผาทั้งบอร์ดดีกว่า
ไม่ใช่ หมายถึงว่าหลังจาก mana เยอะแล้วมันเป็นไงต่อดูดีๆ
มันจะลดลงเลยเหลือลดลงร้อยห้าสิบไง
เนี่ยเหลือยี่สิบแล้วมีนั้นนะ ไอ อี บล็อกอี
คุณซูบล็อก
เออคุณตูบอกก็ได้มันต่อย ซี ซี ไม่ใช่เหรอตัวเฮียนั่นนะ
ใช่ใช่
ซี ซี ไม่เท่าไหร่แม่ง เอ โอ อี ด้วยไอ้สัส
ไหนลองคุณซูบล็อกอยากรู้อ่ะ
อ่ะมิดฟอร์จูนสอง
ให้เลย
แม่งเก่งแบบ ต่อย auto เป็นโอ้โหแล้วผมไม่มีควิกซิลด้วยไอ้เชี่ย GP กูโดน ซี ซี จนตายอะดิ Holy shit อ๋อ ที่คนถามเรื่อง tempo level แปดใช่ไหมครับ reroll ไม่ได้ส่งผลเยอะแต่ว่าจะส่งผลเวลาถ้าคุณฮิตช้าเจ็ดไปแปดมันจะมันจะรู้สึกเหนื่อยครับ แค่นั้นเอง เพราะว่ามันใช้เงินเยอะขึ้น GP โดนชินเฉาฟันตายฮัลโหล
ไอซิงไม่ได้เดินเลยพี่ <laughs> ซิงไม่ได้เดินเลยโดนบล็อกต่อยรัวๆโดนบล็อกต่อยยกรัวๆไม่ไม่ได้เดินเลย
โดน auto ซีซีบบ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  เชนเวท GP ในเมทเท่าไหร่วะห้าพัน
ผมเห็นลงในโกดสองตัวอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำเป็นโกดสองดาวเพื่อปลด quest
เอ่อ คีย์ผมร้อยยังยังผมต้องรอลงเอมบัสซ่าเพื่อเอาคีย์อีกสิบห้าก็แปดสิบก็ไม่ร้อยนี่หว่าก็เป็นเก้าสิบห้า <laughs> ไม่ไม่ร้อยอยู่ดีไอ้แค่คีย์เก้าห้าคืออะไรวะ เต็มถังว่าเนี่ย
สองร้อย
ขึ้นไปเลยแล้วกันอยากเติมไม่มีแล้ว เอมบัสซ่า ร้านมีอะไรให้ซื้ออีกครับมีตัง พี่เป็น Bilgewater จังสามน็อกสามแวนสองสเลสองเป็นไง
เสียงพี่ต่อยโคตรดังเลย แปะแปะ พี่ปี้อ่ะ
คุ้ม โอ้ย เอาไปอีก คุ้ม ใช่ป่ะอันนี้เป็นคีย์อ่าใช่คีย์เก้าห้าไม่ร้อย คุ้ม
เยียนเหลือ
ยี่ GP กูเล่นอยู่คนเดียว damage หมื่นสองเน็กบอกบล็อกผมก็เล่นคนเดียวเหมือนกันพี่
ผมได้เป็นแสก จริงบอสผม damage หมื่นสองเนี่ย
<laughs>
ที่เหลืออยู่สองสามพันเนี่ย
เปิดในนี่เด็อีกเท่าห้าเอารีเลือด
ผมต้องทำ quest เนี่ยซื้อ เอ็ก พี เก้าสิบสองหน่วยอ่ะตอนนี้
อ๋อ อันนี้ตีติดเผาเรามีเผาอยู่แล้วอะดับลูนดับลูนได้คียี่สิบเอาฮอตออกปะอันนี้เอาฮอตออกได้นะครับถ้าหยิบอันนี้มาแต่ฮอตก็คียี่สิบคีเท่ากันอะ แต่นี้ได้ตีเร็ว
มาโดนบล็อกผมตก
ยา
โป๊ะ โป๊ะ
อย่าดูบล็อกเลยโอ้ย auto ก็ซีซี skill มึงก็ซีซีอ่ะนะโอ้ยโอ้ย
ใช่
โอ้ยโอ้ยเหี้ยเลือด
ไม่ได้เล่นอ่ะ
เลือดไม่ลดเลยสัส
<laughs>
เลือดมีอยู่สองพันสามไม่เลือดเยอะชิบหายบอกตัวใหญ่จังนี่ดาวเดียวนะโกงว่ะ เอ่อคือผมไม่รู้จะเอา lucky อันนี้มาทำอะไรตัดฮิวนี้ก็ไม่รู้จะเอามาทำอะไรเอามาดีสุดก็คือเอามาใส่ให้มิดฟอร์จูนก็ได้มั้งผมเอานี้ให้มิดฟอร์จูนแล้วกัน ไอ้ที่มิดฟอร์จูนพี่โคตรทุเรศอะคาเคนบูบับไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้สัก ไอเทมโคตรแบบ อิว บอกนี่ต้องเอาอะไรกั้นทีกั้นทีซีควิกซิลอย่างเดียวเลยปะ
เหมือนจะใช่ปะ
กันไปเอ้ยใช่ผมอยากเล่นฟิตไอ้นี่มานานละ ฟิตกุนซู <laughs> ไอ้นี่พร้อมยัง ฟิสกุนซูอ่ะ โดดจิ้มโดดจิ้มอ่ะ
ไม่พอ
แอมบาซ่าถ้าปลดเมลคือต้องเอาแอมบาซ่าไปตายแต่ผมจะปลดเมลมาทำอะไรอ่ะ ก็ไม่ก็ไม่รู้ว่าจะปลดเมลมาทำอะไรเหมือนกัน ต้องแอมบาซ่าถือหนึ่งชิ้นใช่ไหมถือหนึ่งชิ้นแล้วตาย ได้เมลอันนี้เจอเอโซ double กุนซูโชจินอีกแล้ว เนี่ยบล็อกมึงแพ้เอโซเนี่ยถ้า stack มันเต็ม แต่
โอ้ยมันจะเต็ม
แต่ stack มัน nerf มาแล้วเออเชียร์ฟิกุนซูคุณดู อ้าวเอาเรื่องปะเนี่ย <laughs> เชียร์ฟิกุนซูมันมีไอ้ ร้านค้า Bilgewater นี่มีอะไรซื้อชนะบล็อกปะ
Find that hero.
<laughs>
เฮีย ซื้ออัด stat เข้าไป ผมปลดล็อกทำเค้นมาแล้ว ทำเค้นปลดเลยใช่ไหมเราลงโลรอบหน้าได้ทำเค้นแต่ทำเค้นลงแทนทำเค้นจริงๆก็แทน แทนอีลาวไปเลยง่ายกว่าปะ หรือไม่ก็อย่างนี้อ่ะอย่างนี้คู่กันเพราะว่า ผมมีจังอยู่แล้ว ไอเทมลับเออแบบไอเทมลับแบบซื้อแล้วชนะเลยอะชนะเฮียบ็อกเลยสัส
อย่าเลย
เชียเทรดพี่สวยจัดว่ะ คนดูเนี่ยเฟก GP Bilgewater ห้าให้เหลือ ที่ที่เหลือไม่เฟกแล้วที่เหลือฟอร์สอะฟอร์สไอตัวละครน็อกซัด อยู่แม่งแรงจัดเลย GP ผมอะ
เดี๋ยวนะผมผมกดล็อกไอ้ตัดว่ะ
คือ
อ๋อชนะด้วยอาเซีย
ซื้อ stat เข้าไปอุ้ยทำเค้น เดี๋ยวพี่จะกินบล็อกเน็กกินไม่ได้นี่หว่าเฮีย
อีคอแค่ห้า
<laughs> ตานซีซีไอ้สัส
กินไม่ได้พี่ <laughs>
บล็อกสองดาวยังเมื่อสิบแล้วหรอไปสิบเร็วจังอะ
ยัง โอ้โหพี่บน value จากอีคอโคตรดีอ่ะ กันเอาสามร้อยกว่าแล้วตามมาห้าสิบอ่ะ
นี่คอมมันยาอ่อนนะเด้อ
เฮ้ยพี่ผมมี quest อีก quest หนึ่งนะแนะนำเสนอ
มีอะไรคืออะไรพูดเลย
กดดูดิ กดดูกดดูกดดู
เอาเออมันกดดูได้นี่หว่า <laughs> ชนะเจ็ดครั้งได้ตังค์พัน ได้ตังค์พันหนึ่งอ๋อไม่ใช่ไม่ถึงห้าแต้มพันหนึ่งอะนะ
ได้แต้มพันหนึ่ง เออ
แต้มพันชนะเกมแล้ว ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัตว์อีกเท่า
เหี้ย หนักอันนี้หนักอ่ะ
แต้มพันหนึ่งมึงได้ห้าบาทสามดาวอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดจริงๆเจ็ดรอบยื้อถึงด้วยนะเอ้ยไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึงอ่าเลือดทุกคนไม่ถึง ชนะมากี่รอบบ้างแต่ได้บล็อกอะ
ทุกรอบ
กี่รอบล่ะก็ด้านล่างเขียนอะไร
แปดรอบอ่ะ แปดรอบติด
เอาง่ายๆนะกูชนะทุกคนอะยกเว้นมึงอะ ไอ้สัส
ที่มองไม่ปัญญาอ่อนเข้าใจนะแต่คน
ไอ้เหี้ย
ที่ปัญญาอ่อนชิบหายตัวละครอะไรก็ไม่
เดี๋ยวนะฟิตเดี๋ยวฟิตผมขาดอะไรวะขาดดูดเลือดนะใส่ฮอตให้ฟิส
ไม่ใช่บัตเตอร์นะ
อ๋อเออทำเค้นพี่ไม่มีของเลย ทำเค้นเซตนี้มันมาเป็น fighter หรือแทงอ๋อแทงเหมือนเดิม
แทงครับ
ไอ้เทรดแต่มันมาแปลกแม่งสักมาเป็น fighter ไอ้ผมมีสมบัติอยู่ตรงเอโซนี่หว่าไอ้อยู่ตรงสเวนอุ้ย อ๋อสมบัติจากไอ้นี่มาได้ ถ้ารอบหน้าผมได้ตังค์ซื้อทำเคนก็ย้ายของเฟนี้นับเลขไปพร้อมกันครับอย่าเพิ่งเจอไอ้เน็กดิ top four ดิ top four ได้คลิป GP แบกเนี่ย GP เก่งมากเลยนะนะคนดูอันนี้ไม่ตลกนะเนี่ย GP Flex น็อกซัดเนี่ย
ผมก็ไม่ตลกนะคอมเนี่ย
โอ้ย เอโซเขาสกายเดซเซนสองร้อยเก้าสิบครับอีกยาวไกลอะ ฆ่ามัน GP ฆ่ามันอืมดูดูระเบิดถัง GP ดิ <laughs> มันแรงจัด ระเบิดอะ ตูดบานอะ
อย่างนั้นเลย
ผมอยากรอบหน้าผมว่าลงดีสุดคือ ลองสเวนส่งละ แบกอาเซียไปไปเฮีย รอบหน้าผมว่าลงดีสุดคือตอนนี้ GP คีมันยังไม่ร้อยอะ ไปลงฟีโดสติกอะ ฟีโดก็ได้ก็จะได้คีร้อย
โอ้ยผมซื้อบอสผมตังค์จะหมดแล้วเนี่ย
แมวไม่อยากเห็นบล็อกสามเอาเจ็ดรอบแล้วห้าบาทสามชนะง่ายกว่า
มันก็เหมือนกัน
<laughs>
ไม่น่าถึงในสามเจ็ดรอบอ่ะ
โอ้ยเจอเฮียนี่อีกแล้วไอ้สัตว์ กูสู้ได้ทุกคนน่ะ
บอกมีแต่ห้าบาทเอาดิ
เอาลืมซื้อทำเค้นสัตว์เลย กูสู้ได้สู้ได้ทุกคนน่ะ ยกเว้นมึงอ่ะโอ้ย
ปั๊บ
ดู GP กูโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้สัตว์ นี่ fighter แนวหน้านี่ทำอะไรแม่งไม่ได้เลย
ยังไม่ตายไม่ตายพี่
แต่เหมือนเราจะ top four แต่เหมือนเราจะ top four เราเจอไอ้เน็กไปตอนที่เราเลือดต่ำแล้ว
เดี๋ยวผมฆ่าให้ผมฆ่า ผมฆ่าคนที่เหลือให้ ผมตัดฟูไว้แหละผมไม่ซื้อทำเคนพี่ด้วยเพราะผมไม่มีผมไม่มี quest
ไม่มึงไม่มีทำเค้นอยู่แล้วสัตว์มึงจะมีทำเค้นได้ยังไงเฮีย
<laughs> โอเคโทษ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 
ปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ มีทำเค้นก็โกงกูแล้วไอ้สัตว์
พี่ชายซื้อแอนนี่ทำไมอ่ะผมไม่ทำแอนนี่สามดาวนะพี่ชายไม่ซื้อแอนนี่สองดาวด้วย
บล็อกมันเดือดเนี่ย ขี้โกงแค่บอกอะ ตีเอ่อตีติดเป็น เอ อี วงกลม ซี ซี ก็เอ่อ skill ก็เป็น ซี ซี โคตรเก่งเลย แม่งเก่งกว่าตัวละครหกบาท เอ่อ Into the Arcane อีก <laughs> อันนี้เล่นเห็นด้วยปะ
โอ้ยโคตรเก่งตัวละครอะไรไม่รู้
ผมอยากได้คิติคอนร้อยเอ็กมึงมีฟิดเดิลว่าขอฟิดเดิลตัวหนึ่งดิ
อ่าขายให้ผมขายให้ผมขายให้เลยพี่เติ้ลใช่ไหมขายไปแล้วขายไปแล้วไม่เลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว ร้อยแล้วปะ ฮ่าฮ่าร้อยแล้วทุกคน แดกบริเบเข้าไป เอ่อทำเค้น item ยังไม่เต็ม กันเบไป แล้วถ้าพี่เอาทำเค้นกินทำเค้นนะ
ก็ได้ทำเย็น
<laughs> มัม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 เข้าไปทำเค้นบ้วน item ออกมาบ้วนเงินออกมา เก่งนะเนี่ยคุณดูอันนี้วอยอะไร วอยล้วนเจ็ดเนี่ยก็สู้ทำก็สู้ GP Flex ผมไม่ได้ยี่ทำเค้นมันอมลิพอโลเข้าไป <laughs> ไอ้นี่ทำเค้นอมลิพอโลเข้าไป
เอาเก็บนมริเพอร์รอ
<laughs>
เลียวแผลบๆอะเมื่อกี้
มันแบบ อร่อยงำๆมาทำเค้นบอกงำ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  อีกกี่รอบอะเจ็ดยังเท่าไหร่ละ
อ่าน่ะ
ใช่หมายถึงกี่รอบละ
สี่เอง เพิ่งสี่รอบเอง
สี่ไม่ทันปะคนอื่นตายก่อน
นะฮะ
พี่เจอพี่เจอไอโอเนีย
ผมเจอไอ้ไอ้คนนี้เหมือนกัน
กินเข้าไปทำเค้น งำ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 เฮ้ยขอคลิป GP คุณดูเราได้คลิปแถมเราได้เห็นบล็อกจากไอเน็กด้วยเพราะผมไม่น่ามีทางได้ได้เล่นบล็อก ยากเกินเก่งว่ะอันนี้เก่งจริงนะเนี่ย ผมไม่ได้ติดตลกนะไอ GP อันเนี้ย GP บิวห้าเนี่ย ก็เหมือนที่ผมพูดอะผมชนะทุกคนยกเว้นไอเชเน็กอะ
เราเป็นบล็อก
บล็อกมันเหลือเกินนะ ลองเอาบล็อกออกตาหนึ่งดิกูชนะได้ปะ
ผมแพ้นะ
<laughs> บอร์ดผมไม่มีอะไรเลยเหรอ
เออผมวิ่งแล้วแต่บล็อกกับพี่บล็อก damage คนเดียวเล่นเดี๋ยวคนเดียว damage อะ
ไงอาเซียเนี่ยอาเซียซิเลียนนะ
เชี่ยดาเออาเซีย damage อยู่สามพัน
<laughs> ก็บล็อกมันแย่ง damage ไง
อย่างนี้แทนได้ปะ
งำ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  ไหนสามดาวได้ปะเอาดิเอาดิตาสุดท้ายแล้วนี่ มึงขายฮะเดี๋ยวนะอ๋อขายสามบาทอย่างอื่นไล่ไล่เลยไล่เลยเร็วเร็วเร็ว พี่ถ่ายปกไปแล้ว
เจอเลยเฮีย ขายหมดเลย
มึงลงแค่บอกก็ชนะกูแล้วปะ <laughs> จริงแล้วอะใส่ใส่เทมบอกดิติบกบแสงบล็อกติบกบแสงบล็อกติบกบแสงบล็อก ระหว่างบล็อกสองตัว พี่ว่าเน็กชนะนะเว้ย
รอดูรอดูผมไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยมันสายกูโดนซีซีอ่ะทำเคนก็อมไม่ได้ อมได้ปะวะเฮ้ย เอายิงเน็กแพ้สัส
เฮ้ย <laughs> มันอมได้ไงวะเฮียเดี๋ยวไม่โดนดีซี
ไม่มันอมไม่ได้แต่มันโดน damage ถือว่าเป็นการทดลองว่าบล็อกสองตัวไม่เก่ง อันนี้ถ้าลงปกติเน็กชนะผมนะคนดู เพราะว่ามี damage ตัวอื่นแล้วก็ต่อยต่อยมันเป็นแผนไม่ได้เป็นแผนในเน็กไม่อยากทำสามดาว ไม่ทำถ้ามันไม่ทำสามดาวตานี้ ผมตาย
ใช่ก็ตายเหมือนเดิม
ไม่ใช่เน็กตายนะผมตาย เป็นแผนอะไรน้องแต้มอะไรก็ไม่มีน้องชอบคอนเทนต์ไม่ใช่หรอ นี่เน็กเน็กก็จัดให้บล็อกสามเอ่อ GP อันนี้เล่นได้จริงนะ ผม confirm นะครับ GP อันนะแกนหลักของ GP คือ Bilgewater ห้าเนาะที่เหลือจริงๆ จะเรียกว่า Flex ไหมอ่ะคุณจะเรียก GP Flex ก็ได้ แต่ตัวละครที่เหลือมันฟอสสำหรับผมอะ เพราะว่า <laughs> ยังไงก็ต้องเล่นไบอากับสเวนแล้วไบอามาคู่กับ GP สเวนมาคู่กับไบอา ก่อนที่เราจะมีไทม์เคนเราจะใช้นาติลุสแล้ว จังเกิลนอตมันจะเกินจังเกิลนอตจะกลายเป็นสามแล้วพอเราปลดล็อกไทม์เคนเราเอานาติลุสออกแล้วนาติลุสก็สุดท้ายจะไปคู่กับเราอีกเออ คือ trait มันสวยอะ comp เนี้ยตัวละครที่ไม่ได้มี trait จะมีแค่ฟิสกับมิดฟอร์จูนอ่ะฟิสกับมิดฟอร์จูนเป็นตัวเสริม ก็คือเติมเพื่อเป็น Bilgewater ห้าแค่นั้นแหละ ส่วน GP จะมีทุก trait เลย GP จะเป็น Bilgewater ห้า Slayer สอง แล้วก็ Vanquisher สาม เอา Vanquisher เยอะเพราะว่าเอาให้ GP มันคีร้อยแม่งระเบิดถังเละเทะหมดอะไม่มีใครสู้ได้เลยอะ ไม่บอลไหนสู้ได้อะซาเฮนก็สู้ไม่ได้ไอโอเนียก็สู้ไม่ได้ วอยก็สู้ไม่ได้ เรายืนตรงกลางเพื่อให้ GP มันกระจายถังง่ายๆ แทงเขาตายคือจบ ไม่มีใครสู้ผมได้เลย มีแค่ไอ้บล็อกแฮเน็กเนี่ยเก่งเกิน
บอลที่โกง
<laughs> ตกลงมันอมเหรอคนดูมันไม่ได้อมนี่นะผมย้อนกลับไปดูดิมันอมเหรอเน็กไม่ได้อมนี่
ไม่รู้ผมกดผมโลอยู่อะผมไม่ได้มองบอร์ดเลย
ย้อนดูแบบไม่ได้อมไม่ได้อม ไม่ได้อมคนดูผมย้อนดูละ
มันจะตายแล้ว
อ่าใช่ก็ก็ทำเค้น skill มันก็เหมือนเดิมอะถ้าทำเค้นไม่ได้ถ้ากัดกัดตัวละครที่ต้านซีซีมันจะกัดแรงไงไม่ได้อมไม่ได้อมมันก็คือกัดเข้าไปทำให้รู้มันเก่งแต่ต้องมีพวกบอกก่อนนะไม่บอกไม่ได้เรียกเก่งสำหรับผมอะ บอกเรียกอะไรเน็ก
โกง โกงไอ้เหี้ยเป็นตัวปัญญาอ่อน ที่ได้มาชนะเลยขนาดหนึ่งดาวนะ
อันนี้ผมสรุปวิธีหอยเน็กนะ ก็คือเราไฮหอยเน็กมันดวงดีได้เอ่อมิลิโอเวฟมอนแล้วสองหนึ่งออินใช้คำว่าออินด้วยนะออินหาเฮียหน้า แล้วแล้วคือคุณต้องแบบ high roll เขาอีกนะ นอกจากคุณ high roll เจอเจอมิลิโอแล้วคุณต้องดวงดีด้วยการได้ quest แพ้สิบรอบต่อเนื่องแล้วได้แต้มห้าร้อยอ่ะซึ่งก็เน็กได้ quest นั้น แล้วก็แพ้สิบรอบต่อเนื่องก็ทำได้จริง แล้วก็ได้บล็อกมาเล่นสามเจ็ดหลังจาก สี่ หนึ่งไม่แพ้ใครเลยครับ ไม่แพ้ใครเลย เลย
แพ้ตาสุดท้ายครับ
ไม่สุดท้ายเราคอนเทนต์ไงไม่นะ
<laughs> อ๋อโอเค
อย่าทำตัวเป็นน้องๆดิ ไอ้เหี้ยนี่ชื่อคลิปว่า GP Flex เล่นแค่ Bilgewater ห้าวิเชี่ยเก่งน่าไปไต่แรงว่ะเพราะว่าเพราะว่า GP มันสามดาวง่ายจากไอ้นี่เด้อไอ้ร้านค้ามันอะร้านค้าผมมี dupe สองอันซื้อ GP มาสองตัวด้วยซ้ำแล้วช่วง สี่ หนึ่ง สี่ สอง รีบ all in GP สามหลังจากนั้นก็พยายามขึ้นเวล blah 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 ขี้โกงนะเนี่ย
ไม่ไม่
Bilgewater ขนาด item ฟิตผมแบบเละเทะมีฟอร์จูนเละเทะมีแค่ GP พยายาม GP จริงๆก็เรียกว่าเละอะดีดีกว่านี้มันควรเป็น ไอ อี แต่ผมหาไม่ได้ก็จูบเลต ก็ก็เก่งดิ
いくつも必要になる成功ばかりじゃつながれない。